มาแล้วนะคะคุณขา งานเสื้อ crop ค่ะ เป็นสไตล์นะคะ ดีไซน์วัยรุ่นกันไปเลยนะคะคุณขาคนใส่อายุนะคะหกสิบบวกแล้วนะคะคุณใส่งานนะคะดีไซน์ลายผ้า ทรง crop รุ่นนี้สวยๆเก๋ๆนะคะคุณขาถ้าใครชื่นชอบก็แจ้งสีได้เลยจ้ะสีที่ใส่อยู่เราเรียกสีแดงนะคะตามมาด้วยสีเขียวค่ะสีดำแล้วก็นะคะน้ำตาลมีด้วยกันทั้งหมดนะคะรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีเรามาดูผ้านะคะตัวนี้เป็นลินินนะคะซึ่งพี่บีจะเรียกผ้าตัวนี้ว่าเม็ดข้าวโพด ถ้าใครจำได้นะคะพี่บีจะเรียกผ้าตัวนี้ว่าเม็ดข้าวโพดค่ะมาแต่งด้วยนะคะคุณขาตัวนี้เลยค่ะเป็นนะคะหางกระรอกค่ะ เป็นนะคะหางกระรอกนะคะผสมกันเข้าไปออกมาเป็นนะคะคอลเลกชันดีไซน์ลายรุ่นนี้ค่ะ อกอยู่ที่ห้าสิบนะคะความยาวโดยประมาณตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตวัดความยาวแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้พี่บีลืมวัดนะคะขอโทษที ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วเท่านั้นนะคะ ความยาวยี่สิบสี่ค่ะใครชื่นชอบใครสนใจนะคะคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้าเก๋ๆแบบนี้รีบจับจองได้เลยนะคะเป็นแฟชั่นสาวอวบ เป็นนะคะสาวอวบนะคะคุณขาถ้าวัยรุ่นใส่ก็จะนะคะเก๋มากกว่าพี่บีใส่แน่นอนนะคะสี่สีด้วยกันใครสนใจใครชื่นชอบสีอะไรอย่างที่แจ้งนะคะมีน้ำตาลมีเขียวมีดำแล้วก็มีแดงค่ะมีด้วยกันสี่สีถ้าสนใจนะคะทักลิงก์ไลน์แอดน้องมาได้เลยคุณจะได้นะคะดีไซน์ลายผ้าเก๋ๆสวยๆแบบนี้ไปใส่ พี่บีอกเพียงแค่สี่สิบ สี่สิบสองนะคะตอนนี้ใส่งานอกห้าสิบอยู่ค่ะกระเป๋าซ้ายและขวานะคะ detail เขาต้องเรียกว่าค่อนข้างวัยรุ่นมาก ถ้าให้พี่บีพูดนะคะงานสไตล์วัยรุ่นค่ะคุณขาถ้าใครสนใจใครอยากจะกระชากวัยนะคะให้ดูอายุน้อยลงก็จัดกันได้เลยค่ะกับนะคะลายผ้าสวยๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะเขาเอามาแต่งนะคะ matching กันระหว่างนะคะเสื้อสองลายผ้าเนาะก็ต้องเรียกว่าเขา คนทำเขาเก่งอะนะคะเขาทำให้ออกมาดีไซน์ได้เก๋แบบนี้ค่ะถ้าใครสนใจนะคะ อี พี ที่สามสองแปดนะคะแจ้งน้องแอดมินมาค่ะเพื่อคุณจะได้งานสวยๆลายผ้าเก๋ๆแบบนี้ไปใส่นะคะ ลิงก์ไลน์แอดเบอร์โทรใต้ล่างนี้เลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ